สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยวันลุมพินี แปดสิบสอง นะครับ วันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ ซึ่งทางโต๊ะพังคิดว่าจะเป็นมวยพลิก นะครับ คู่นั้นก็จะเป็น เสกสรรแฟร์เท็กซ์นะครับ จะพบกับดอนคิงโยธารักษ์มวยไทย นะครับ อ่ะทางด้านดอนคิงนะดอนคิงเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบจุดเก้าห้า ปอนด์นะครับ หรือ ห้าสิบเก้าจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ สูง ห้าฟุต หก นิ้วนะครับ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะ อายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ซ้อมอยู่ที่โยธารักษ์มวยไทย นะครับ ดอนคิงเนี่ย เพิ่งจะเข้ามาชกวันลุมพินีเนี่ยได้สองไฟท์นะครับ ก็ โชว์ฟอร์มได้ เรียกได้ว่า สวยหรู นะครับ ไฟท์แรกเนี่ยก็ชนะฉลองศึกแจ็คสันมวยไทยนะครับ เป็นการชนะน็อกยกที่สอง นะ ไฟท์ที่สองเนี่ยก็คือไฟท์ล่าสุดก็ชนะทางด้านปานเพชรสอนนฤมลนะครับ เป็นการชนะน็อกยกแรกเลยด้วยซ้ำ นะครับ ดอนคิงเนี่ยเป็นมวยอาวุธค่อนข้างคมนะ เป็นมวย เท่าที่ผมดูเนี่ยในวันผมไม่ทราบว่าในห้ายกเนี่ยเขาต่อยยังไงนะครับ แต่ว่าในวันเนี่ยสองไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นมวยแบบว่า ออกหมัดได้ดีนะครับ มีแข้งเสริมบ้างนะครับ อาวุธอย่างอื่นมีเสริมบ้างนะ แต่หลักๆเนี่ยคือหมัด นะเขาออกหมัดได้ค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็เป็นมวยที่ต่อยค่อนข้างรัดกุมนะ การ์ดเนี่ยยกสูงสวมหมวกกันน็อกเดินตลอดนะครับ แล้วก็ออกหมัดเนี่ย ค่อนข้างดีทีเดียวนะ สังเกตได้จากไฟท์แรกเนี่ย ไฟท์แรกเนี่ยที่เขาชนะฉลองศึกแจ็คสันมวยไทยเนี่ยผมดูว่าร่างกายเขามาเนี่ยยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังดูเปาะแปะเปาะแปะอยู่นะ แต่ว่าพอหมัดออกเข้าเนี่ย คือคู่ต่อสู้มีอาการทันทีนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมว่าฉลองศึกเนี่ยร่างกายมาดูดูสมบูรณ์ด้วยซ้ำนะครับ คือออกหมัดเนี่ย ถ้าเข้าเนี่ยมีอาการเลยนะ แสดงว่าหมัดเขาค่อนข้างที่จะคมมากนะครับ และบวกกับว่าเป็น เป็นมวยเปิดนิ้ว นะครับ ก็ มีผลค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ อันนี้ก็สำหรับ ทางด้านดอนคิงนะครับ โยธารักษ์มวยไทย อ่ะเรามาดูคู่ชกของเขาก็คือทางด้านเสกสรรแฟร์เท็ก นะเสกสรรแฟร์เท็กเนี่ยน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ จุดศูนย์สี่ ปอนด์นะครับ หรือ หกสิบจุดแปด กิโลกรัมนะครับ ส่วนสูง ห้าฟุต สี่ นิ้วนะ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี นะครับ ก็ ซ้อมอยู่ที่ ค่ายแฟร์เทค นะครับ ทางด้านเสกสรรเนี่ย เข้ามาในวันลุมพินีเนี่ย ได้ในระยะหนึ่งแล้วนะครับเขาชกในวันมาทั้งหมดเนี่ยห้าไฟต์แล้วก็คือเข้ามาก่อนดอนคิงเนี่ย พอสมควรเลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่อยู่กระดูกประสบการณ์ในวันลุมพินีเนี่ยดีกว่า นะครับ ไฟต์แรกเนี่ยเขา คือประเดิมเวทีได้สวยงามมากเลยนะเป็นการชนะน็อกดอกไม้ป่า นะครับจากนั้นเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเรื่อยนะครับก็มีทางด้านแพ้คะแนนพึ่งหลวง บ้านแลมบ้านะครับแล้วก็ชนะโจ๊กเกอร์แปะสายสี่ นะครับแพ้คะแนนสมิงดำลูกสวนนะครับแล้วก็ไฟสุดท้ายไฟล่าสุดนะไม่ใช่ไฟสุดท้ายนะไฟล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนอามิน ซามาซาร์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มการชกเนี่ยยัง ยังไม่นิ่งนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับ ไฟ ล่าสุดเนี่ย ที่ชกกับซามาซาร์เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นเพราะว่าความ ความอึดนะครับลูกลูกทรหดอดทนนะครับยืนระยะได้ดีนะครับแรงเนี่ยไม่หมดนะก็ เลยเบียดเอาชนะ ทางด้านซามาซาร์ไปได้แต่พูดถึงก็ คือคะแนนออกมาเนี่ยเป็นเอกฉันท์นะครับแต่ว่าถ้าดูจากรูปเกมเนี่ยยกแรกเนี่ย ซามาซาร์เนี่ย ทำได้ดีกว่านะ แต่ว่าพอบทบทกันไปเนี่ยทางด้าน เสกสรรแกไม่หมดนะครับ รูปเกมก็เลยออกทางด้านเสกเสกสรรแฟร์เทคนะวันนั้นก็ ชนะไป นะครับ สำหรับ วันนี้นะที่จะมาชกกันก็คือวันที่สี่ตุลา ตุลานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ รูป เกมในวันนั้นเนี่ยนะ ส่วนตัวนะครับผมมองว่า ช่วงชกเนี่ย ทางด้าน ดอนคิงเนี่ยจะดูดีกว่า นะครับดอนคิงเนี่ยสูงกว่านะแต่ก็อาจจะ ไม่มากสักเท่าไหร่ นะครับ รูปเกมวันนั้นเนี่ยเสกสรรเนี่ย น่าจะเป็นฝ่าย เปิดเกมเดินนะครับเสกสรรนี่จะเป็นประเภทถอยหลังหกล้มนะครับส่วนดอนคิงเนี่ย สองไฟท์ที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าผมยังมองไม่เห็นอะไรมากนะแต่ว่าเขาก็เป็นมวยที่เป็นมวยเดินนะเป็นมวยบู๊นะครับสวมหมวกกันน็อกแน่นๆนะครับแต่ว่า ทางเสกสรรเนี่ย หน้าตาแกจะลอยกว่า นะครับ สภาพร่างกายเนี่ย รูปร่าง ต้องบอกว่าดอนคิงเนี่ยลอยกว่านะแต่ความหนาความแน่นเนี่ย ผมดูว่าทางเสกสรรเนี่ยดูหนาดูแน่นกว่านะครับ รูปเกมเนี่ย ผมมองว่าถ้า เสกสรรนะครับ ไม่หล่นนะยกหนึ่งยกสองเนี่ยไม่ล่วงนะ มีโอกาส ชนะ ดอนคิงได้นะครับดอนคิงเนี่ย อ่ายังไม่เคยชกครบยกนะ ก็คือชนะน็อกมาก่อนตลอดยิ่ง ไฟล่าสุดเนี่ยน็อกยกแรกเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือการยืนระยะเนี่ยถึงยกสามเนี่ยเรายังมองไม่เห็น แต่ว่าทางด้านเสกสรรเนี่ย เขายืนได้ครบ สบายๆอยู่แล้วนะครับแรงเหลือๆเลย นะแล้วก็เสกสรรเนี่ยห้าไฟที่ผ่านมาเนี่ยสังเกตดูได้นะครับเขาไม่เคยโดนน็อกนะ เขาไม่เคยโดนน็อกนะครับฉะนั้น วันนี้เนี่ยลุ้นๆได้เลยนะครับว่า หมัดที่ว่าคมๆของดอนคิงเนี่ยมันคมจริงไหมนะครับคือสองไฟที่ผ่านมาเนี่ยไฟแรกเนี่ยอาจจะ อาจจะผู้สูงอายุหรือเปล่านะ ส่วน ไฟที่สองเนี่ย บางคนก็อาจจะมองว่าฟลุกก็ยังได้นะครับแต่ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเขาก็คมอยู่ นะ มาไฟต์นี้เนี่ย เราต้องดูก่อนนะครับว่าร่างกายของทางด้านดอนคิงเนี่ยมา ดีกว่าเดิมแค่ไหนนะครับส่วนทางด้านเสกสรรเนี่ย เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับอยู่แล้วนะครับก็ดีขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะแต่เขาแข็งโป๊กอยู่แล้ว นะ คู่นี้เนี่ยเรทความเชื่อมั่นเนี่ยออกไปทางด้านดอนคิงนะ หนึ่งจุดหกห้า นะครับประมาณ สามสอง นะวันนี้ผมมองว่าเรทมันออกบี้ๆกัน นะแต่ว่า อ่า ทางดอนคิงเนี่ยผมยังไม่เห็นการยืนระยะนะครับเพราะว่าสองไฟท์เนี่ย มันมันจบเร็วเหลือเกินนะครับคือถ้าเขาคมจริงๆวันนี้เสกสรรก็ไม่น่ารอดนะเพราะเสกสรรก็เดินเปิดหน้าเปิดตานะครับแต่ว่า ส่วนตัวผมนะครับวันนี้ผมชอบไปที่เสกสรรนะครับด้วยเหตุผลที่ว่า ดอนคิงเนี่ยเขายังไม่เคยโดนดักหนักนะ สองไฟท์ที่ผ่านมาเขายังไม่โดนเคยโดนแบบคางเต็มๆนะครับโดนหมัดเต็มๆนะครับเพราะว่าอย่าง อ่าทางด้าน ปานเพชรเนี่ย ปานเพชรนี่ก็ ไม่ใช่มวยที่ต่อยในรายการนี้อยู่อยู่ประจำอยู่สม่ำเสมอนะครับในในการใช้นวมเล็กเนี่ยก็อาจจะ อาจจะยังไม่คุ้นชิน นะครับส่วนฉลองศึกเนี่ยก็น่าจะเป็นไฟแรกๆของเขาหรือไฟแรกของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับฉะนั้น สอง สองคนที่ ดอนคิงชนะมาเนี่ยผมมองว่ายังเป็นมวยที่ใหม่นะครับในรายการ นะฉะนั้นวันนี้ราคาเรทเปิดออกมา สามสอง เนี่ย ถ้ากระดูกประสบการณ์เนี่ยผมมองทางด้านเสกสรรเนี่ยแข็งกว่า ประสบการณ์ดีกว่า นะครับอยู่ที่ว่ายกหนึ่งยกสองนะครับเสกสรรจะรอดไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่ารอดนะเพราะว่า อ่าเขาก็เป็นมวยบวกๆอย่างเงี้ยมาห้าไฟต์ยังไม่มีใครเอาเขาหล่นเลยนะครับแล้ว ทางด้าน ดอนคิงเนี่ย ต้องดูกันนะครับว่าคมจริงไหมถ้าคมจริงก็ กินไปนะครับฉะนั้นวันนี้ผมออกไปที่ เสกสรรแฟร์เทคนะครับก็เป็นทีเด็ด ให้กับทุกคนนะครับอาจจะมาเป็นมวยรองไม่เยอะนะวันนี้ แต่กินนิ่มๆนะฮะแต่เอาหวานๆนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ คงต้องลากันแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับรายการหน้านะถ้ามีมวยดีๆแบบนี้นะครับผมจะเอามาให้แฟนๆได้รับชมกัน นะแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ